สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เจ๊พัดก็จะมากินนี่เนาะค่ะ ไปฉีดวัคซีนมา บ่ทันได้ลงอัพคลิปอันตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังได้ชมอยู่จ้ะ ฉีดวัคซีนมาแล้ว โอ้ ข้อยนอนตื่นขึ้น อยากหลาย อยากกินส้มตำ ตำปู ปูดอง ดองเองค่ะ ดอง
ปูดำที่ฟังอยู่
ปูดองเนาะค่ะเนาะ ไปหาซื้อหอยก็บ่มีหรอกค่ะ ก็เลยเอานี่ ก็เลยเอาแคบหมู มีแต่แคบหมูกับอัน แคบหมูกับขนมจีนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาแซ่บนำกัน โอ้ย ไปฉีดวัคซีนพ่อแม่พี่น้อง ก็ว่ามันควรสิบ่นี่ ตื่นขึ้นมาหิวครับ ตื่นขึ้นมาหิว อยากกินแนวตำๆ ส้มๆ มะเขือเทศปลูกหลายๆ เลยค่ะ ปลูกเอง มะเขือเทศเชอรี่นะคะ ปลูกไปกินเอง ผักก็ปลูกเองพี่น้อง เมื่อวานไป เมื่อวานพากันไป ว่าสิไปหาตัวเลขเนาะค่ะเนาะ มาฝากเพิ่น งวดว่างหันเพิ่นได้ 59 ตัวเดียว โคโล เจ๊พัดว่าสิไป เจ๊พัดบ่ได้ไป เมื่อวานนี้ไป เพิ่นว่า ใกล้ๆ มื้อจั่งมา เพิ่นว่า คันบอกแต่เนิ่นบางทีมันเปลี่ยน เพิ่นว่า เจ๊พัดมาสังเกตเบิ่งก็จะแม่นคือเพิ่นเว้าอยู่ดอก เพราะว่าบางทีเจ๊พัดซื้อมาไว้หลายๆ ฝันดีดี ฝันดีแล้วก็ คืนสุดท้ายฝันว่า โอ๊ย บ่เอาแล้วล่ะพะนะ โอ๊ย เลขก็เลยแปรเลยค่ะ เจ๊พัดฉีดวัคซีนครบแล้ว เจ๊พัดก็สิเต็มที่แล้วค่ะบัดนี้ ก็สิได้ไปหาตัวเลขเด็ดๆ มาให้พ่อแม่พี่น้อง มันไปไกลบ่ได้นะคะ ไปไกลทันใดได้ ก็เลยนั่งเว้าอยู่นี่ล่ะ ป๊าด ถึงใจคักแท้ เปิดซ่วงคักพี่น้องเอ้ย เปิดซ่วงคัก จ้าจ้า อีปู มะเขือเทศ แซ่บ เขาว่าสิงมบักหอยเชอรี่เลี้ยงไว้อยู่หั่น อีตาหน่วยใหญ่ ไปซื้อบ่มีเลยว่าสิต้มของเจ้าของ โอ้ย บ่ทันดอก อยากกินหลาย หิวแฮง ว่าแม่นเป็นคนท้อง ไปฉีดวัคซีนมาแล้ว เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว หาแนวส่วงๆ เนาะค่ะ หาแนวส่วงๆ กิน มะเขือเทศบ่ค่อยมักตำนะคะ คันตำแล้ว บ่รู้ว่าเป็นคนแบบใด คันปาดใส่ตำบ่ค่อยกิน แต่ว่าคันกินสิกิน เพราะว่ามักกินมะเขือเทศสดๆ นะคะ ก็เลยเลือกปลูกพันธุ์เชอรี่ กินสดได้ กินแบบกินคือเฮากินผลไม้ เจ๊พัดมักกิน พ่อของเจ๊พัดเพิ่นซื้อลอตเตอรี่เมื่อวานเนาะค่ะ อีปู อีปูดองเองค่ะ ก็จะบ่เค็ม ก็ดีกิน มื้อนี้ก็สิมาแบบใหม่ กินไปนำบอกไปนำเรื่องเลข ฉีดวัคซีนนอน ฉีดวัคซีนนอนพักผ่อน ตื่นขึ้นมา อู้ บ่ไหว อยากกินหลาย กินผู้เดียว บ่มีไผกินนำ เอา พ่อเจ๊พัดเพิ่นฝัน เพิ่นเสี่ยง 47 เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคัก จักสิแม่นบ่แม่น มันสิฝันตั๋วหรือจั่งใดบ่จัก อีปู อีปูกระดองเองเด้อค่ะ เจ๊พัดบ่มักซื้ออันแนวจั่งซี้ เจ๊พัดย้านบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดสะอาดบ่ ซื้อ มะเขือเทศกับน้ำตำบักหุ่งเข้ากัน เข้ากัน ขาดหัวหอย อยากกินหัวหอย ฉีดวัคซีนแล้วว่ามันมีท้อง ฮ้อนครับพี่น้อง เจ้าว่าหนาว เจ๊พัดฮ้อนฮ้อน เคยไปอยู่เมืองหนาวโดน ยามเช้าตื่นขึ้น พ่อเพิ่นก็ว่า คือหนาวแท้ หนาวแท้ หนาวหม่องใดซั่นเนี่ย สะใจสมอยาก เฮาดองไว้กินเองสิก็ดีเลยจ้ะ ใส่ส้มตำแซ่บ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปกินเนาะค่ะ คลิปกิน คอเลขก็จะฟ้าวเบื่อเด้อค่ะ เราเลข 80 ว่าหันเจ๊พัด เลข 80 มันอยู่ต้นกล้วยพี่น้อง งามงาม คือคนเขียนไว้ เพิ่นก็บอกเลย พี่สาวว่า เลขบ้านเจ๊พัดนะ บอกคนหรอมันเปลืองบ่ออก มันจะบอกคนเด้อพะนะ คันบอกก็หาวิธีอื่น มันบอกตรงๆ บ่ได้เด้อพะนะ ก็คือจั่งใดเนาะค่ะ ยามเจ๊พัดซื้อผู้เดียวออกค่ะ เรื่องอะไรนี่อะ เจ๊พัดเล่นมัก 8 หลาย ซื้อหลัก 8 แต่ว่าไปถืกเลขหน้าลอตเตอรี่พุ้นค่ะ ก็บ่รู้ว่าเป็นหยัง ถืกลอตเตอรี่อะ ถืกเลขท้ายเลขหน้า เจ๊พัดก็บ่รู้คือกัน อยากให้พ่อแม่พี่น้องถืกคักๆ อยากถืกนำกันเนาะค่ะ เลขอยู่บ้านเจ๊พัดนี่ ชาวบ้านนี่เขาเจ้าก็จะรู้เด้ ก็จะรู้ฉายา มันถืกเลขดู๋ไหมจ๊ะ ถืกอีหลีเด้ ถืกดู๋ ถืกเกือบทุกงวด ใครสิว่าทุกงวดก็บ่ขนาดนั้น บ่ถึงกับว่าทุกงวด ปีหนึ่งก็จะมีพลาดอยู่ประมาณสองสามงวดนี่แหละค่ะ เลขภูมิบ้านเจ๊พัด เพิ่นสิเขียนไว้ทั่วทีปดอก เพิ่นสิเขียนไว้ให้ คือจั่งงวด 89 ตอนแรกเพิ่นบอกคักๆ ได้มาคักๆ เจ๊พัดก็มาบอกคน บังเอิญไปตรงกับเลขกุดแห่เนาะค่ะ เจ๊พัดมักหลาย ถ้าออกงวดนั้นเจ๊พัดได้เป็นล้านเด้ วันนี้ นี่เนาะค่ะ โอ้ย ทั้งกินทั้งไห้ละพี่น้องเอ้ย ไปช่วงฉีดยาว่ามันมีลูก หิวหมักส้มตำส้ม เข้ามาเว้าเรื่องตัวเลขต่อ บ๊ายบาย แถวบ้านเรานี่เขาเจ้าก็สิรู้ ถ้าว่าบ้านเฮือนหลังนี้น่ะ เขาเจ้าก็สิรู้เนาะค่ะ ฮู้ว่าเพิ่นเลขแม่น ถืกเลขดู เจ๊พัดก็อยากให้คนถืกนำ เจ๊พัดก็จุดธูปขอเด้ ตัวนี้แม่ใหญ่เอ้ย แม่บอกให้คนถืกนำแหน่ เอ้ย สิมาเข้าฝันโลด ว่าคันบอกคนเลขมันบ่ออกจั่งซั้น เจ๊พัดก็จุดธูปขอ เจ๊พัดก็ เอ้า เป็นใดเป็นกัน เจ๊พัดก็ซื้อกันค่ะ แต่ว่ามันไม่เห็นคักเนาะ ความฝันก็จักสิเชื่อบ่เชื่อจั่งซี้นะ มันก็เป็นแค่ความฝันเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่าก็ฝันก็จักฝันแนวใดแล้ว เจ๊พัดก็เป็นคนบ่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้พอปานใด ก็มีหลายอย่างเฮ็ดให้เห็นอยู่ หังบ่ค่อยเชื่อ จักเป็นหยัง เห็นดู แต่หังบ่เชื่อ บ่ค่อยอยู่ใน ลืมเอาทิชชู่มา เอาทิชชู่ก่อนพี่น้อง บ่ไหว น้ำหูน้ำตาแตก เฮ้ย ทั้งแสบทั้งไห้ละบัดนี้ ทั้งแสบทั้งไห้ บัดนี้ งวด 89 เนาะค่ะ เจ๊พัดได้คัก ตรงกับเลขปู่กุดแห่ อุ้ย ออกคักๆ ซื้อบักหลาย ยามมื้อเช้า วันที่เลขออกอะ สายเลยล่ะ เจ๊พัดกำลังสิไปตลาด ต้นวาสนาอยู่บ้านเจ๊พัดออกดอก ต้นน้อยๆ นะ ที่ว่าไปขอเลขนะ ก็ได้เห็นแต่ 58 นั่นแหละ แต่ตอนนั้นมันทันได้ออก ฮอด 89 ทันออก ก็เลย ยามมื้อเช้ามื้อเลขออกไปน่ะ ได้ในหล่อนน่ะ จักผู้ใดมากดไว้เลข 68 งามงาม ก่อนมื้อสุดท้ายเจ๊พัดจะไปตลาด เจ๊พัดก็เตะถิ่มแล้วค่ะ ไปโพดสนับ ไปซื้อ 89 บักหลาย พวกเจ้าสิไม่ออก 68 เด้ ว่าซั่นเจ๊พัดว่า คันบอกก็บอกกันเนิ่นๆ เจ๊พัดเลยซื้อไว้ มื้อนั้นน่ะ มื้อเลขออก งวดมันออก 068 เลข 68 กดลงงามงาม ไหลเลยหล่อนอันมื่นๆ ลื่นๆ น่ะแหม ช่วงนั้นมันกดเลยเจ๊พัดว่า ตอนแรกเจ๊ถิ่ม คิดไปคิดมา เอาไว้เอาทุนขึ้นจักหน่อยนะ ก็เลยได้ พี่น้อง บ่ให้คนมักสิเป็นจั่งซั้น เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเปิดภูมิเพิ่นได้ เลขเฮียนเจ๊พัดแม่นอีหลีพี่น้อง แต่ว่าเป็นหยัง ชาวบ้านแถวนี้เขาเจ้าก็รู้เด้ บอกคนว่ามันเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น เคลื่อน เคลื่อนแล้วก็ บางทีก็มางวดต่อมาจั่งซี้นะคะ งวดหั้น 8 พี่น้องเอ้ย 80 ว่ามันคนเอาเมจิกเขียนอยู่ต้นกล้วย เรียกว่าเรียน 80 88 ลอตเตอรี่นี่ โอ้ย หลายคัก เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ เดี๋ยวไกลๆ ก็เห็น แต่บ่แม่นคนเขียนเด้ค่ะ มันเป็นฮอยอัน มันเป็นลักษณะคือตัวมันชัดคือคนเขียน แต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติของมันนั่นล่ะ ต้นกล้วยต้นนี้มันกำลังออกปี อ๋อ เคยพอก็ 80 ยมเอา อุ้ย เผ็ดหลาย ลอตเตอรี่ผู้ใดมาก็เอา เอา บาดนี้ คือมันสิมาออกนำก้นก็บ่จักเด้อค่ะ 81 82 80 88 เขาเจ้าเอาเลขขี้ถี่ เลขเฮือนบ้านเจ๊พัด คนบ่ได้ขี้ถี่เลยค่ะ คนบ่ขี้ถี่ แต่ว่าเพิ่นขี้ถี่ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้บอกไผ อัน เคยมีคน แต่กี้เนาะค่ะ สมัยกี้ ให้เจ้ามาเฮ็ดพิธี มาทำพิธีเปิด เอาร่างทรง เอาผู้เพิ่นรู้เรื่องพวกนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เอามา อันเปิด เพิ่นบ่มาบอกอันหมอธรรมไหมค่ะ หมอทรง กูบ่ให้ดอกพะนะ กูบ่ให้ดอก คันบ่แม่นเจ้าของนั่น หน้าเจ้าของเฮียนพะนะ ว่าไหมจ๊ะ บัดนี้ เพิ่นก็บ่ได้จักโตพี่น้อง เจ๊พัดก็เฮือกอยู่ ตอนแรกเจ๊พัดก็บ่ค่อยเชื่อเลย เพิ่นบอกเจ๊พัดก็บ่เชื่อ เจ๊พัดเชื่อว่า ถ้ามันจะออกตัวใดมันก็ต้องออก บอกไผก็ต้องออก ผู้ใดซื้อก็ต้องถืก เจ๊พัดเชื่อแบบนี้ เจ๊พัดเป็นคนแบบนี้ เจ๊พัดบ่เคยเชื่อเลยว่า มีบุญจั่งถืก บ่มีบุญจั่งถืก เจ๊พัดบ่เชื่อเลย เอาจริงๆ เจ๊พัดเชื่อว่า ซื้อถืกตัวมันก็ถืกจั่งซี้นะคะ บ่เกี่ยวว่า บุญวาสนา อันนี้เป็นความเว้าในใจเจ้าของเนาะค่ะเนาะ แต่มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ อาจจะเป็นจั่งซั้น แต่สำหรับเจ๊พัด เจ๊พัดบ่เชื่อ เจ๊พัดว่าคันซื้อถืกตัวมัน ถืกตัวเขาหมุนใส่มันก็ออกจั่งซี้นะ เจ๊พัดเชื่อแบบนั้น เป็นคนเชื่อในสิ่งที่แบบว่า อันนี้บ่ค่อยเชื่อเรื่องอันนี้พอปานใด แต่เจ๊พัดอาจจะคิดผิดก็ได้ เบิ่งลักษณะอยู่เดี๋ยวนี้ เพิ่นก็คล้ายๆ จะให้ เอ้า คล้ายๆ ว่ามึงสิลั่นกูไปไส จั่งซี้นะ ซ่อมเบิ่งอยู่ เจ๊พัดก็เพิ่งมาอยู่บ้าน กำลังเรียนรู้กับเพิ่นอยู่ มีหยังมากมายเลยจ้ะอยู่บ้านเจ๊พัดนี่ มื้อนั้นแฟนเจ๊พัดก็ขุดไปเจออีหยังบุ อีหง่างบักหง่างอีหยัง เขาเจ้ามาฝังไว้ แต่เหิงบ่รู้ บ่รู้ว่าไผ บ่รู้ว่ามาฝังแต่เหิง เจ๊พัดก็งงอยู่ งงว่าเพิ่นเฮ็ดหยังจั่งซี้นะ ได้หยังจั่งซี้นะจ๊ะ เขาบ่เข้าใจกัน ถ้าเบิ่ง เอาออกไปแล้วมันสิเป็นจั่งใด เจ๊พัดว่างวดนี้เจ๊พัดสิตามอยู่เด้ 80 หลัก 8 เจ๊พัดสิตามคือเก่า ตามไปจักเล็กจักน้อย แต่เก่าเห็นคักปานนี้มันบ่มีนะ บ่ออก คันแม่นมาเขียนบอกบัดนี้ โอ้ย หลายๆ กองนั่นจนสิกินจนสิเบิด ช่วงหลาย เผ็ดคัก ใส่ทั้งพริก ใส่ทั้งพริกสดด้วยจ้ะ ทั้งพริกสด ทั้งอัน ทั้งพริกสด ทั้งพริกแห้งค่ะ บ่ไหวแล้วค่ะ ฮ้อน ฮ้อน ทั้งฮ้อน ทั้งเหงื่อแตก ทั้งน้ำตาไหล กินส้มตำ ผู้คนเห็นก็สิว่ามันคือไห้ สิว่าจั่งซี้ โอ้ย ส่วงคักพี่น้องเอ้ย ฉีดวัคซีน โอ้ โอ้ บ่ไหว มันสิมีจักเข็มนี่เนาะ สิไหวบ่นี่ ว่า เผ็ดแฮงพี่น้อง ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ๊ย บ่ไหว